เวลาถ่ายคลิปพูดผิดตลอดเลยอะ ปัญหาตรงนี้จะหมดไปถ้าเพื่อนๆทำแบบนี้ อัดคลิปทีไรพูดผิดพูดถูก อัดคลิปจนท้อ พูดผิดอยู่นั่นแหละ ลิ้นมันพันกันน่ะ ต้องถ่ายใหม่ตลอด ใครเจอปัญหาแบบนี้บ้างคะ สร้างเงินในอากาศเป็นคนหนึ่งค่ะที่เจอปัญหาแบบนี้ทุกวันแล้วก็ทุกคลิปด้วย และวิธีที่สร้างเงินในอากาศใช้ก็คือ นอกจากเขียนสคริปต์แล้ว สร้างเงินในอากาศใช้วิธีพูดเป็นประโยคสั้นๆค่ะ ค่อยๆพูดตามสคริปต์ไปเป็นประโยคสั้นๆ แล้วก็เอาไปตัดต่อในแอป CapCut อีกทีนึงค่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการตัดต่อกันเลยดีกว่าจ้า
เวลาถ่ายคลิปพูดไปเลยนะคะ จะพูดผิดพูดถูกก็พูดไปเลยค่ะ แล้วเราเอามาตัดต่อกันจ้า ได้คลิปแล้วเปิดแอป CapCut ขึ้นมาเลยค่ะ กดเครื่องหมายบวกเลือกโปรเจกต์ใหม่แล้วเลือกคลิปที่เราถ่ายไว้ขึ้นมาเลยค่ะ พอได้คลิปแล้วเพื่อนๆก็เลื่อนหาตำแหน่งในจุดที่เพื่อนๆเริ่มพูดค่ะ จุดที่ใช้งานได้อะค่ะ จุดไหนที่เราพูดผิดเราจะไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราจะตัดออกไป พอได้ตำแหน่งที่เราต้องการแล้วทำแบบนี้เลยค่ะ กดที่แบ่งฉากค่ะ แล้วเลือกส่วนที่เราไม่ต้องการ จากนั้นกดที่ถังขยะเลยค่ะ ลบออกค่ะ เสร็จแล้วเราก็เลื่อนหาส่วนที่เราไม่ต้องการอีกค่ะ แล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ กดแบ่งฉากแล้วก็ลบส่วนที่ไม่ต้องการออก ทำแบบนี้ไปจนหมดคลิปของเราเลยค่ะ เราก็จะเหลือเพียงแค่ เนื้อหาคลิปที่เราพูดถูกและเราต้องการเท่านั้นค่ะ หากเพื่อนๆตัดพลาด เพื่อนๆสามารถกดปุ่มนี้เพื่อย้อนกลับได้นะคะ ขอให้เพื่อนๆสนุกกับการทำคลิปนะคะ หากเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ